สวัสดีครับ ลุงโตโน่ Bhakin พาเพลิน Channel ภูมิใจเสนอ หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาค1เล่มที่5ตอนที่106ตอนโค่นมหาเสนาบดีก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่ Bhakin พาเพลินนะครับขอบคุณครับ โค่นมหาเสนาบดี เพียงไม่กี่วันเหล่าขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนนำหนังสือขึ้นมา กล่าวโทษท่านมหาเสนาบดีหลินย่อฟู่ฮุบสมบัติผู้อื่นทำร้ายชาวบ้านถึงแก่ชีวิตข่าวพอแพร่ออกไปถึงกับสถานทั่วมหานครแต่เนื่องจากอูป๋ออันสวมหมวกของไส้ศึกแคว้นเปยฉีดังนั้นผู้คนทั่วไปเอ็นเอียงมาทางใต้เท้ามหาเสนาบดี แต่ระหว่างที่นางอู่ซื่อเดินทางมาให้การที่ตึกต้าหลีซื่อกับเผชิญเหตุการณ์ลอบสังหารไม่ทราบว่านางอู่ซื่อมีชะตากล้าแข็งหรือว่าใต้เท้ามหาเสนาบดีชะตาตกต่ำประจวบกับองค์ชายรองกับซื่อจือของจิ้งอ๋องออกมาเดินเล่น จึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือ <coughs> เมื่อเป็นเช่นนี้เหตุการณ์ก็เกิดการเปลี่ยนพลิกตามคำร่ำลือฮ่องเต้ในวังเคยตรัสถามไท่จือกับองค์ชายรองว่าเรื่องนี้ควรจัดการอย่างไรไท่จือกราบทูลว่าหลักฐานไม่เพียงพอใต้เท้ามหาเสนาบดีมีคุณาปกูลมีคุณูปการต่อประเทศไม่ควรหลงเชื่อคำคนส่วนองค์ชายรองแม้ยื่นมือช่วยเหลือนางอู่ซื่อแต่ยังรักษาความนิ่งเอาไว้ จะอย่างไรมหาเสนาบดีจัดอยู่อันดับแรกของกองของร้อยขุนนางไม่ว่าจัดการอย่างไรต้องเกิดเป็นมรสุมใหญ่โต แต่ว่าค่ำคืนนั้นพอจิ้งอ๋องทราบเรื่องนี้จากปากคำบุตรชายก็บันดาลโทสะเดินทางเข้าวังไปจับเข่าพูดคุยกับหวงซง หมายเหตุวงเล็บหวงซงคือพระเชษฐาที่เป็นฮ่องเต้ก็คือฮ่องเต้นั่นแหละ หนึ่งคืนรายละเอียดเป็นอย่างไรไม่มีผู้ใดทราบแต่ค่ำคืนนั้นฮ่องเต้ทรงรื้อหนังสือกราบทูลที่ทับถมมา10 กว่าปีทรงตรวจสอบการเงินของกรมทะเบียนราษฎร์ทั้งตรวจสอบผลงานการปฏิบัติหน้าที่ของใต้เท้ามหาเสนาบดี สุดท้ายทอดถอนพระทัยออกมา ขุนนาง ซื่อซื่อขุนนางซื่อซื่อเส้นทางชันตุงเผิงถิงเซิงหรือมันสอบได้ตำแหน่งตงจิ้วเมื่อ11 ปีก่อนตอนนั้นเราเพิ่งขึ้นเป็นมหาเสนาบดีเห็นว่าคนผู้นี้เชื่อฟังวาจายิ่งหลินยอดฟู่ผู้นี้อายุ40 กว่าปีแต่ใบหน้ากลับชราร่วงโรยยามนั้นกล่าวอีกว่าคิดไปถึงมันจะเชื่อฟังวาจาถึงเพียงนี้ท่านสมควรทราบเราไม่ได้สั่งให้ผิงเถิงเซิงกระทำเช่นนี้อูป๋ออันตายแล้วหากเราคิดระบายแค้นใส่คนในครอบครัวของมันต้องไม่กระทำเช่นนี้ หยวนหงเต้าซึ่งเป็นทั้งคนสนิทและสหายของหลินย่อฟู่ขมวดคิ้วกล่าวว่าอาจบางทีใต้เท้าเผิงคิดอ่านแทนเซี่ยงแหย่ หมายถึงใต้เท้ามหาเสนาบดีนะครับจึงกระทำเรื่องโง่เขลาเช่นนี้ หลินย่อฟู่คล้ายยิ้มไม่เชิงยิ้มกวาดมองมันแวบหนึ่งแล้วกล่าวแต่ว่าเผิงเทิงเซิงไม่ใช่คนโง่เขลาหากไม่มีคำสั่งที่ออกจากทำเนียบมหาเสนาบดีมันต้องไม่ใช้ตำแหน่งของตัวเองเป็นเดิมพันแต่ว่าแต่เมื่อวันก่อนเกิดการฆ่าคนกลางถนนนี่เป็นฝีมือของผู้ใดเหตุใดสืบเสาะถึงทำเนียบมหาเสนาบดีได้ หยวนหงเต้ามีสีหน้าเรียบเฉยอยู่บ้างยกมือลูบเคราใต้คางกล่าวว่าโหจงเว่ยเป็นคนของวังตะวันออกแต่เพียงเป็นหมากตัวเล็กๆสมควรไม่มีกำลังขวัญกระทำเรื่องเช่นนี้หากต้องเป็นคนหนุนหลังเพียงไม่ทราบว่าเป็นฮองเฮาหรือจางกงจู หลินย่อฟู่ยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นหวินรุ่ยเหรอขุมกำลังในราชสำนักของนางส่วนใหญ่อยู่ที่ตึกตูฉาเอี้ยนนี่เป็นการแก้แค้นของนาง แก้แค้นอันใดหลินย่อฟู่ทอดถอนใจกล่าวว่ามากมายยิ่งทั้งเรื่องของเฉินเอ๋อ รวมทั้งเรื่องของบุตรเขยยังมีเรื่องระหว่างเรากับนาง หยวนหงเต้ากล่าวว่าความจริงแล้วนี่ขึ้นอยู่กับความคิดของฝ่าบาทหากว่าฝ่าบาทไม่เชื่อตำแหน่งของเซี่ยงแหย่ยังคงมั่นคงดุจขุนเขา หลินย่อฟู่ยิ้มพลางกล่าวว่าฝ่าบาทย่อมดูออกว่านี่เป็นฝีมือที่ทื่อด้านปัญหาอยู่ที่ฝ่าบาทต้องการมองดูหรือไม่ เซี่ยงแหย่จะไหนกล่าวเช่นนี้หลินย่อฟู่หลับตาลงแยกแยะว่าเมื่อวันก่อนมีคุณนางบุญเสียชีวิตไปมากมายเราจัดอยู่อันดับแรกของคุณนางบุญความจริงต้องรับผิดชอบมันกล่าวย้ำว่าประเด็นสำคัญคือฝ่าบาทไม่ต้องการให้เราอยู่ในตำแหน่งมหาเสนาบดีอีกต่อไป หยวนหงเต้ากล่าวอย่างนอบน้อมว่าเซี่ยงแหย่เรื่องราวยังมีหนทางแก้ไขกลับกลายขอให้ฟานซังสู่ออกหน้าเถอะตระกูลฟ่านกับสำนักตรวจสอบมีความสัมพันธ์อันแนบแน่น หากว่าแต่เท้าเฉินผิงผิงยอมยืนอยู่ฝ่ายเซี่ยงแหย่อย่างนั้นไม่ว่าตึกตูฉายเอี้ยนเคลื่อนไหวอย่างไรฝ่าบาทยังจะยืนอยู่ฝ่ายท่าน หลินย่อฟู่สันทิศะกล่าวว่า ฝ่าบาทเพียงต้องการให้เราเปิดทางให้เปิดทางให้กับผู้ใดหลินย่อฟูกล่าวว่าให้กับไทจือหรืออาจบอกว่า ให้กับฮ่องเต้ในอนาคตมันกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าฟ่านเสียนมีบทบาทอย่างสูงหากว่าเรายังอยู่ในราชสำนัก มันมือหนึ่งดูแลสำนักตรวจสอบมือหนึ่งคุมท้องพระคลังหากยังมีเราหนุนหลังนับเป็นสภาวะที่แม้แต่องค์ชายยังไม่อาจเทียบเปรียบได้ก่อนหน้านี้เราเคยบอกต่อฟ่านเสียนว่าต้นไม้สูงเด่นเหนือพนาต้องถูกลมกวาดพัดพามันยิ้มพลางกล่าวว่าพระประสงค์ของฝ่าบาทชัดแจ้งยิ่งพระองค์คิดเพาะสร้างฟ่านเสียนขึ้นเป็นยอดขุนนางเพื่อช่วยราชการขององค์ชายที่จะขึ้นครองบัลลังก์ในอนาคตเมื่อฟ่านเสียนคิดขึ้นสู่ตำแหน่งเราย่อมต้องลงจากตำแหน่งมันกล่าวย้ำว่าหากเรายังอยู่ในตำแหน่งฟ่านเสียนจะคับขันอันตรายแล้ว หยวนหงเต้าใจหายวูบหางตาพบว่าที่มุมปากใต้เท้ามหาเสนาบดีประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆคล้ายเย้ยหยันเรื่องอันใด ที่นอกหน้าต่างแว่วเสียงต้าเป่าเล่นน้ำอย่างสนุกสนานสีหน้าหลินเย่าฟู่กลับกลายเป็นอ่อนโยนผุดลุกขึ้นเดินถึงริมหน้าต่างมองดูบุตรชายคนโตที่ปัญญาอ่อนของตนเองต้องเลิกคิ้วขึ้นกล่าวเบาๆว่า พรุ่งนี้เราจะให้ว่านเอ๋อมารับตัวต้าเป่าไปที่ตึกตระกูลฟ่าน หยวนหงเต้ารอฟังคำพูดต่อไปของใต้เท้ามหาเสนาบดี เราจะเข้าวังไปละขอลาออกชื่อว่าฝ่าบาทเห็นแก่เราทำงานด้วยความเหนื่อยยากยินยอมให้เรามีชีวิตบั้นปลายที่อย่างสงบ หยวนหงเต้าพอฟังต้องอ้าปากคิดกล่าวอันใดหลินเย่าฟู่ชิงโบกมือห้ามปรามไว้เหลียวหน้ามามองดูมันหลังจากความนิ่งเงียบงันหลินเย่าฟู่กล่าวด้วยความเศร้าหดหู่อยู่หลายส่วนว่าจดหมายที่เขียนถึงเผิงถิงเซิงเป็นท่านเขียนขึ้น ภายในห้องสือเงียบสงบลงผ่านไปเนิ่นนานหยวนหงเต้าค่อยกล่าวเบาๆว่าถูกแล้วแม้แต่เหตุการณ์ลอบสังหารกลางถนนครั้งนี้ก็เป็นเรามอบหมายให้องครักษ์ทำเนียบมหาเสนาบดีลงมือ เพราะเหตุใดหรือหลินเยาฟู่กล่าวด้วยความคับข้องใจว่านับตั้งแต่เรารับราชการเป็นขุนนางมีสหายเช่นท่านคนเดียวยามปกติให้ความเคารพต่อท่านเหตุใดท่านสะกดอดกลั้นมานานปีค่อยลงมือมิหนำซ้ำพอลงมือก็ไม่เว้นทางถอยให้กับเรา หยวนหงเต้าคบหากับท่านมหาเสนาบดีนานปีถือเป็นสหายชั่วชีวิตกลับผลักดันท่านมหาเสนาบดีเข้าสู่สภาพกระอักกระอ่วนถึงเพียงนี้มันกุมความลับของทำเนียบมหาเสนาบดีมากมายคราครั้งนี้ปรักปรำป้ายผิดกับลูกคาดหลินเย่าฟู่จนดิ้นไม่หลุด หยวนหงเต้ามองดูสีหน้าที่ชราภาพของท่านมหาเสนาบดีกล่าวด้วยความเสียใจอยู่บ้างว่าการคงอยู่ของแต่ละคนล้วนมีจุดประสงค์และความมุ่งหมายสหายเราแฝงตัวอยู่ในห้องหนังสือของท่านนานปีแท้จริงแล้วเพราะเพื่อวันนี้เรารับปากบุคคลคนหนึ่งว่าเมื่อมันต้องการให้ท่านลงจากเวทีเราจะช่วยเหลือมันอีกแรงหนึ่ง หลินย่อฟูมองดูสหายเก่าผู้นี้แบะ เบะไม่แบะแบะเบะ สระแอะสระแอ แบะแบะปากกล่าวว่า วินรุ่ยหยิบยื่นประโยชน์อันใดแก่ท่านท่านจึงขายสหายหวังลาภยศ หยวนหงเต้าสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ใช่ขายสหายและไม่ได้หวังลาภยศเพียงแต่ฝ่าบาทต้องการให้ท่านปลดเกษียณจากองค์จูก็ต้องการราชสำนักต้องการให้ท่านออกจากมหานครส่วนเรื่องหวังลาภยศมันฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าเราความจริงเข้าใจว่าหากท่านไม่พบเห็นการกระทำของเราเราจะเป็นเพื่อนท่านไปยังบ้านเกิดใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกัน หลินย่อฟู่ใจหายวาบยิ่งดูไม่ออกว่าที่ปรึกษาที่ติดตามตัวเองมานานปีคิดอ่านอันใดกันแน่ ในม่านวิกาลหยวนหงเต้านำเด็กรับใช้ผู้หนึ่งเก็บรวบรวมสัมภาระพกความเศร้าหดหู่อยู่บ้าง เหลียวดูประตูทำเนียบมหาเสนาบดีที่ปิดสนิททอดถอนใจคำหนึ่งก้าวขึ้นรถม้าคันหนึ่ง ขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนที่อยู่ในรถม้ามองดูมันอย่างเย็นชาถามว่าหยวนเซียนเซิงเมื่อใดค่อยไปเป็นพยานให้ตึกต้าหลี่ซื่อ หยวนหงเต้าไม่แยแสเหลือบแลชายกลางคนคนนั้นแม้สักแวบเดียวเพียงยกมือลูบเคราใต้คางชั่วครู่จึงกล่าว ไม่ต้องแล้ววันพรุ่งนี้ใต้เท้าใจเสี่ยมจะเข้าวังไปลาออกจากตำแหน่งฝ่าบาทจะยุติไต่สวนคดีนี้ ขุนนางอี้ซื่อนั้นพอฟังกลับบันดาลโทสะร้องว่าภายใต้พยานหลักฐานฝ่าบาทต้องจับกุมขุนนางกังฉินเข้าคุกหากท่านไม่กล้าเป็นพยานระวังว่าตัวเองไม่รอดพ้นจากข้อหาท่านติดตามขุนนางกังฉินนานปีไหนเลยครองตัวบริสุทธิ์ได้ หยวนหงเต้ากวาดมองมันอย่างเย็นชาแวบหนึ่งที่ปรึกษาที่เป็นบัณฑิตคงแก่เรียนผู้นี้กลับมีสายตาที่ยะเยียบเย็นชาคล้ายมีดอันคมกล้าคู่หนึ่งสร้างความหวาดหวั่นแก่ขุนนางอี้ซื่อผู้นี้ขึ้นมา หยวนหงเต้ากล่าวอย่างเฉยชาว่าเราเพียงรับคำสั่งจากแดนสินหยางไหนเลยถึงรอบให้ท่านเตรียมการให้กับเรา ขุนนางอี้ซื่อนั้นหน้าถอดสีค่อยทราบว่าเหตุใดที่ปรึกษาคนสนิทของใต้เท้ามหาเสนาบดีจึงแปรพักในช่วงคับขันสำคัญเช่นนี้ที่แท้อีกฝ่ายเป็นคนของจางกงจู ยามเช้าตรู่ประตูเมืองเพิ่งเปิดออกรถม้าคันนั้นก็แล่นออกจากประตูเมืองตะวันตกม้าเทียมรถเหาะ ย่างไปตามทางหลวงขับไปยังทิศทางแดนสินหยางหยวนหงเต้ากระชับร่มซึ่งซุกซ่อนกระบี่คมกล้าอยู่ในด้ามร่มคิดอ่านว่าเมื่อถึงแดนสินหยางจางกงจูที่เสียสติจะจัดการกับหมากที่กบดานเป็นเวลานานปีเช่นตนอย่างไร ส่วนลึกของจิตใจมันอดบังเกิดความเสียใจต่อหลินย่อฟู่มิได้พวกมันจะอย่างไรเป็นสหายเก่ามาหลายสิบปีช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันยังมากกว่าอยู่ร่วมกับครอบครัวเสียอีกหลังจากกบดานอยู่ในทำเนียบมหาเสนาบดีในขั้นตอนที่ใต้เท้ามหาเสนาบดีลงจากเวทีมารับบทที่ไม่มีเกียรติแต่ก็มีความสำคัญที่สุดหลินย่อฟู่ไม่ฆ่ามันถือเป็นเรื่องที่หยวนหงเต้าสำนึกขอบคุณอย่างสูง มันไล่เด็กรับใช้ที่ติดตามตัวเองไปแล้วรถม้าคันนี้นอกจากมันมีแต่คนขับรถที่เบื้องหน้าหยวนหงเต้าจับดูคนขับรถตวัดแส้พบว่าข้อมือของอีกฝ่ายประเปียวยิ่งแสดงว่ามีฝีมือสูงส่ง ผ่านไปเนิ่นนานรถม้าผ่านจุดพักม้าที่ห่างจากมหานคร18 ลี้เข้าสู่ทางภูเขาที่ไร้ร่องรอยผู้คนแต่แล้วยามนั้นรถม้าหยุดลงอย่างช้าๆคนขับรถเหลียวหน้ามาใช้สายตาที่คมกล้าผิดธรรมดา จับจ้องมองหยวนหงเต้าอย่างเย็นชา หลังจากนิ่งเงียบงันชั่วขณะคนขับรถพลันกล่าวว่า ใต้เท้าเอี้ยนจาง ท่านหัวหน้าสำนัก สั่งให้ผู้น้อยแสดงความขอบคุณต่อเซียนเซิง มันหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่า ผู้น้อยขอแสดงความเคารพต่อเซียนเซิงเป็นส่วนตัว หยวนหงเต้ากล่าวด้วยความสะท้อนใจว่า แต่เราไม่เลื่อมใสในตัวตัวเอง บอกแผนการที่แดนซินหยางมาเถอะ เชื่อว่าหลังเหตุการณ์ครั้งนี้จางกงจูสมควรเชื่อเราโดยสนิทใจ มันกลับเป็นตะปูตัวหนึ่ง ตะปูที่เฉินผิงผิง ปักอยู่ที่ข้างกาย ของท่านมหาเสนาบดีตั้งแต่แรกตัวหนึ่ง ทุกอย่างเพื่อรัฐชิ่ง ทุกอย่างเพื่อรัฐชิ่งหรือหยวนหงเต้าโดยสารรถม้าเดินทางสู่แดนสินหยางซึ่งเป็นพื้นที่ปกครองของจางกงจูในใจเกิดความรู้สึกอันเหลวไหลต่อคำพูดที่ตนเองยึดมั่นมานานปีเมื่อหลายปีก่อนนับตั้งแต่จางกงจูชมชอบใต้เท้ามหาเสนาบดีในปัจจุบัน หยวนหงเต้าซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ลับสังกัดตึกที่สองสำนักตรวจสอบก็ถูกเฉินผิงผิงกำหนดศักดิ์ฐานะใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่คบหากับหลินย่อฟู่ซึ่งยังไม่เจริญก้าวหน้าเท่าใดเป็นสหาย ตอนนั้นเพียงเป็นการพบกันโดยบังเอิญของนักศึกษาสองคน ตอนนั้นหลินย่อฟู่เกิดความฮึกเหิมห้าวหาญส่วนหยวนหงเต้าสุขุมหนักแน่นบวกกับทางสำนักตรวจสอบผลักดันอย่างลับๆในที่สุดคบหาเป็นเพื่อนสนิทพร้อมกับเวลาที่ผ่านไปปีแล้วปีเล่าหลินย่อฟู่ได้รับการสนับสนุนจากจางกงจูมีชีวิตราชการที่ก้าวหน้าแต่หยวนหงเต้ายังคงรั้งอยู่ข้างกายหลินย่อฟู่ในฐานะชิงเคอร์ผู้หนึ่ง ชิงเคอร์หมายถึงที่ปรึกษา นะ หลินย่อฟู่เคยออกปากนับครั้งไม่ถ้วนว่าจะแต่งตั้งมันเป็นขุนนางท้องถิ่นมันล้วนตอบปฏิเสธ เพราะเหตุนี้หลินย่อฟู่ ยิ่งยึดถือมันเป็นสหายน้ำมิตรเพียงหนึ่งเดียวแต่ว่าใต้เท้ามหาเสนาบดีนึกไม่ถึงว่า สหายผู้นี้แบกรับภารกิจตั้งแต่แรกแล้วหยวนหงเต้าก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตเช่นนี้เนื่องเพราะทางสำนักไม่ได้มอบหมายหน้าที่อันใดแก่มัน ผู้คนที่ล่วงรู้ศักดิ์ฐานะของมัน ไม่กี่คนก็รักษาระยะห่างจากมันหลายปีมานี้เรื่องเดียวที่หยวนหงเต้าช่วยเหลือสำนักตรวจสอบคือ หลังจากที่คุณชายรองตระกูลหลินถูกฆ่าพร้อมกับอูป๋ออันมันช่วยพูดปดให้กับสำนักตรวจสอบป้ายความผิดไปที่นครตงอี เนื่องเพราะเป็นคำกล่าวของมันดังนั้นหลินย่อฟู่เชื่อโดยสนิทใจ ในชีวิตหยวนหงเต้าเพียงทรยศต่อหลินย่อฟู่ครั้งเดียวเพียงครั้งนี้ก็เพียงพอให้ใต้เท้ามหาเสนาบดีถอนตัวออกจากราชสำนักนี่เป็นพระประสงค์ของฮ่องเต้ทรงพาสำนักตรวจสอบให้มาดำเนินการ อาจบางทีการทรยศของสหายเก่าทำให้ใต้เท้ามหาเสนาบดีเห็นซึ้งถึงทางโลกดังนั้นวันที่สองมันเดินทางเข้าวังถึงแม้พระกำกับดูแลทักษิณบอกใบ้ต่อมันมันก็คล้ายมองไม่เห็น หลินย่อฟู่ฝากอนาคตของตระกูลหลินไว้กับฟ่านเสียนที่เป็นเขยขวัญแล้ว ย่อมไม่ต้องการฉุดลากชิงเจียเข้าสู่ปลักน้ำนี้ กลางเดือนสามขุนนางซังสู่กรมพิธีการ กัวโหยวจือเสียชีวิต ขุนนางซังสู่กรมราชทัณฑ์ถูกลดตำแหน่งเนรเทศ ท่านมหาเสนาบดีหลินย่อฟู่ขอทูลลาออกจากตำแหน่ง ฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงเหนี่ยวรั้งไม่เป็นผล จึงพระราชทานเงินทองอนุญาตให้กลับคืนสู่บ้านเกิด คดีของอูป๋ออันซึ่งถูกตูฉาเอี้ยนทำการผลักดันก็ปิดฉากลง นางอู่ซื่อไม่ทราบไปยังที่ใด ฮ่องเต้มีราชโองการประกาศว่าเหอจงเว่ยมีความรู้ความสามารถประกอบด้วยจริยะความประพฤติ จึงเบิกตัวเข้าวัง รับสิทธิพิเศษไม่ต้องเข้าสอบได้เป็นขุนนางอี้ซื่อตึกตูฉาเอี้ยน จบเล่ม5ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่กับคินด้วยครับผมครับ